สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับกับ stevekung วันนี้อยู่กันใน Deep Dark Experimental Snapshot หนึ่ง กันนะครับโอ้ยชื่อยาวอีกแหละ มากันสักทีนะสำหรับ Snapshot แรกของ The Wild Update ซึ่งใน Snapshot นี้ก็เรียกน้ำย่อยกันมาก่อนนะครับ ก็ได้เพิ่ม Warden บล็อกใหม่แล้วก็ Deep Dark เข้ามานั่นเอง เอาล่ะ ใน Snapshot นี้จะมีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเข้ามาบ้าง งั้นไปชมกันเลยครับผม ดำดิ่งลงมาในส่วนที่ลึกที่สุดของโลก นั่นก็คือ Deep Dark Biome นั่นเองครับส่วนมาก biome นี้จะเกิดลึกลงไปในภูเขาใหญ่นะ เห็นได้ชัดว่าข้างบนนี่แบบโอ้โหวิวสวยงามมาก แต่พอลงถ้ำเข้ามาเท่านั้นแหละ โอ้ here we go again อย่างที่เห็นข้างหน้านี้จะไม่มีม็อบตัวอื่นเกิดเลยนะ ยกเว้น Warden อะนะ อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้ท่านผู้ชมหน่อย เดี๋ยวกลัวจะมองไม่เห็นกัน ที่เห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกตระกูล sculk เต็มไปหมดเลยนะ บางกลุ่มเนี่ยเราสามารถเดินผ่านได้แบบชิวๆได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไร แต่ถ้าเราเห็นเจ้าบล็อกนี้เมื่อไหร่ อยู่ห่างๆไว้เลยนะ และเรายังมีโอกาสเจอ Deep Dark City หรือว่า Ancient City ได้ใน biome นี้ด้วย งั้นวาร์ปไปดูกันเลยครับ Ancient City หรือว่า Deep Dark City นะครับ ก็เป็นเมืองที่อยู่ใน biome Deep Dark เนี่ยแหละเนาะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะสามารถเจอได้เฉพาะในภูเขาใหญ่เท่านั้นนะครับ ก็คือลึกลงมาในภูเขาใหญ่เนี่ยก็มีโอกาสจะเจอสถานที่แห่งนี้เกิดอยู่ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ อันนี้คือเป็นแค่ทางเข้านะ เรายังไม่เจอสิ่งที่สามารถ summon Warden มาได้ ถ้าเราเจอตั้งแต่ปากทางเนี่ย ผมบอกเลย <laughs> คุณไม่มีโอกาสได้เข้ามาในนี้แน่นอน ข้างๆทางเดินก็จะมีเสาขึ้นมาเนาะทั้งสองข้างทาง เป็นแบบเมืองใต้ดินจริงๆอะ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงกั้น warden เอาไว้นะครับ หรือว่าบุคคลภายนอก และสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะเหมือนเป็น portal เนาะ แต่จริงๆไม่ใช่นะ ขอดักไว้ก่อน <laughs> รูปร่างตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นหัวของ warden นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นตาของมัน ตรงนี้เป็นหูมันอย่างเงี้ย และไอ้ข้างบนนี้เนี่ยมี sculk sensor ซ่อนไว้อยู่ด้วยนะครับ ถ้าเราเดินผ่านแถวๆนี้มันก็จะให้พลังงาน redstone lamp ด้วย มาเราเดินบ้างดีกว่า ทางในส่วนตรงนี้น่าจะเดินได้ชิวๆนะเพราะพื้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นขนแกะใช่ไหมก็ชิลไปครับ มาแวะมาตรงนี้สังเกตว่าตรงนี้จะมีกล่องอยู่นะ เปิดขึ้นมาก็จะมีของข้างในเล็กๆน้อยๆเนาะ มี snowball เอาไว้ล่อ warden ไปทางอื่น ตรงนี้ก็มีเนี่ยเป็นเหมือนแท่นบูชาเลยมีเทียนมีกระดูก อันนี้ผมว่ากระดูกคนตายแน่เลยที่แบบเข้ามาอยู่ในเนี่ย <laughs> อุ้ย โอ้ เอาเป็นว่าเราออกจากตรงนั้นก่อนดีกว่า <laughs> อันตรายฮะ ภายใน Deep Dark City เนี่ยเรามีโอกาสเจอหัวของ skeleton ได้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในห้องไหนนะ มันก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่ อันแน่ ตรงนี้มี shrieker อยู่ ถ้าเราเปิดกล่องตรงนี้ อ้าว รอดเว้ย <laughs> นี่ทุกคนตรงนี้มีซาวน่าด้วย ให้เรานั่งชิลๆได้ เดี๋ยวมีบ่อน้ำให้นั่งเล่นเนาะ เออแต่ใคร โอ้โห what Magic ผมควรจะกลัวอะไรก่อนดีระหว่างน้ำที่มันไม่ไหลกับตัว shrieker เอ่อ น่าจะทั้งคู่แหละ นี่เผื่อใครอยากนั่งชิล ขอถอนคำพูดว่ะ จากซับไตเติลที่มันขึ้นเนี่ยก็คือหัวใจมันเต้นด้วยนะ พร้อมกับความเศร้าโศกที่มันมีอยู่ อยากรู้จังเลยว่าไปไหนเอ่ย ชึบชึบชึบ เอ่ม <laughs> นั่นแหละครับ มันมุดกลับไปที่ของมันละ โอเคมา เรามาจำลองสถานการณ์ในการมาหาของในนี้กันดีกว่านะ พร้อมกับไบเนตแค่นี้ ไป let's go โอเค กลับมากันแล้วนะครับ หลังจากที่โดน Warden หักคอไปทีหนึ่ง และนี่ก็คือตัวเอกของเรานะครับ Warden นะ เป็นม็อบตัวแรกที่ตาบอดจริงๆเลย ดูจากลักษณะตัวของมันแล้วเนี่ย ก็จะสูงประมาณสามบล็อกครึ่งได้มั้ง แต่ผมก็ทำ mod ปรับให้มันดีขึ้นนิดหน่อยนะ จากที่ตอนแรกมันเดินผ่านบล็อกเดียวอย่างนี้ได้นะ มันดูทุเรศเกินไปหน่อยผมเลยอะทำให้มันสูงขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นอีกนิดนึงเงี้ย และเจ้า Warden เนี่ยครับมีเลือดอยู่ถึงห้าร้อยเลยทีเดียว ซึ่งทาง dev เนี่ยเขาแนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับ อย่าไปเผชิญหน้ากับมันเงี้ย ก็คือตีแล้วมันก็ ไม่ drop อะไรเลย แถมยังได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าซอมบี้เลยครับ ไม่คุ้มอย่าหาทำ ซึ่งเจ้า Warden เนี่ยก็จะปรากฏตัวก็ต่อเมื่อ shrieker เนี่ยมันส่งเสียงเรียกออกมา สมมุติว่าเผลอทำลูกบอลตก แมว มันก็จะหาเหยื่อที่รบกวนมันโดยการจับการเคลื่อนไหวแล้วก็ดมกลิ่นครับ เนี่ยมันก็ดมเรื่อยๆนะครับ ไม่นะ ถ้ามันได้กลิ่นแปลกๆ อย่างเช่น อย่างเช่นเราอย่างเงี้ยก็แบบ โอ้ นี่มันกลิ่นนักบินอวกาศนี่นะ วู้ฮู้ มันจะค่อยๆเดินมาครับ หาเราอย่างช้าๆ ถึงแม้เราจะออกห่างจากจุดที่มันเกิดมาแล้วก็ตาม เช่นผมจะวิ่งรอบ Deep Dark City แล้วเนี่ย แล้วเราสามารถดึงความสนใจมันได้โดยการใช้ Snowball ฟึบ เอ้ย กลับไปอะชุบ เออ นั่นแหละ แต่ถ้าเราเผลอโยนเยอะไปหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะวิ่งมาหักคอเราแทน นั่นแหละครับ ท่านผู้ชม หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกที ใช่เธอหรือนี่แหละ มากลับเข้าสู่โลกปกติกันบ้างนะครับระทึกกันมาเยอะละ เรามาดูความสามารถของบล็อกใหม่กันเลยดีกว่านะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง มาที่บล็อกแรกเลยนะครับ อันนี้เป็น Sculk Sensor นะ เขาเพิ่มมาตั้งแต่ หนึ่งจุดสิบเจ็ด นู่นละ ก็แค่ถูกซ่อนไว้เฉยๆนะ แถมการใช้งานของมันเนี่ยก็แทบจะไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเลยครับ ซึ่งถ้าใครไม่รู้วิธีใช้นะ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ตัว i ขวาบนได้เลยครับผม สำหรับ Snapshot นี้ก็เปลี่ยนนิดหน่อยครับ เพียงแค่ต้องใช้ Silk Touch ในการขุดเท่านั้นเองครับ แต่ถ้าไม่ใช้เนี่ยมันก็จะออกมาเป็น อี เอ็กซ์ พี แทน และเมื่อเวลาเราไปยืนบนบล็อกนี้เนี่ยมันก็จะตรวจจับเราได้นะครับ ถึงแม้จะย่องก็ตาม อืม ฉะนั้นระวังให้ดีเด้อ Sculk Catalyst เจอได้ทั่วไปใน biome Deep Dark ตัวนี้เหมือนกับบล็อกหัวเชื้อเลยนะครับ ที่คอยกระจายบล็อก sculk ไปเรื่อยๆนะ ถ้ามีตัวอะไรก็ตามมาตายอยู่ใกล้ๆ แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องฆ่ามันนะ เพียงแค่แบบมีม็อบเดินมาโง่ๆแล้วก็ตายแถวเนี้ย แค่นั้นก็พอครับ สมมุติว่าเราฆ่า Endermite ใกล้ๆนี้ Endermite เนี่ยมัน drop สาม อี เอ็กซ์ พี ไอ้เจ้า Catalyst เนี่ยก็จะแปลง อี เอ็กซ์ พี ที่ drop จากม็อบกลายเป็นบล็อก sculk แล้วก็แพร่ไปรอบๆ และบล็อกของมันก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ถ้าจะเอ้ยหนีไปไหน โอ้โห ดูไม่ทันเลย นี่มันก็จะมีเอฟเฟกต์วึบๆขึ้นมานิดนึง อ่ะ เราเปลี่ยนมาสักหน่อย เหมือนแท่นชาร์จพลังงานอะไรสักอย่างเนี่ย โอ้โห แล้วเหมาะกับ skin ผมด้วยนะ วึงวึงวึงอะไรท่าแบบ โอ้โห นี่มันเวที <laughs> นอกจากมี sculk แบบธรรมดาแล้วก็แบบ vein งอกขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็มี sculk sensor แล้วก็ตัว shrieker ด้วย sculk sensor แล้วก็ sculk shrieker เนี่ย มันจะออกมาก็ต่อเมื่อไอ้เจ้าบล็อก sculk เนี่ย มันไม่มีที่ไปแล้ว โอ้ย งงกันไหมเนี่ย นี่เลยอะสมมุติว่าเราฆ่า Wither ไอ้ที่ขึ้นมาเป็นฟองๆนี่คือ sculk charge นะครับ พอมันไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะเกิดเป็นบล็อก sculk sensor ขึ้นมา ซึ่ง sculk sensor เนี่ยมีโอกาสถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนตัว shrieker เนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาลองฆ่าอีกรอบนึง อ่า นั่นไง ตัว shrieker โผล่มาละ เราสามารถเก็บตัว catalyst เนี่ยมาทำเป็นฟาร์มปั๊มบล็อก หรือว่าฟาร์มปั๊ม อี เอ็กซ์ พี เล็กๆก็ได้นะครับ แต่เราต้องใช้ silk touch ขุดนะครับ ถึงจะออกมาเป็นบล็อก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น เออ นี่ ถ้าขุดแบบไม่มี silk touch ก็จะออกมาเป็น อี เอ็กซ์ พี แทนนะ โอ้ยเลิกร้องสักทีเออขอร้อง <laughs> และความน่ากลัวในการกระจายของเจ้าเนี่ย <laughs> บล็อก sculk นะครับเนี่ยครับ กระจายไปได้ไกลมากเลยเว้ย คือ map command block ผมเละไปแล้วอะตอนเนี้ย เนี่ยไอ้เจ้า sculk charge เนี่ย มันก็จะวนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะหาที่โล่งๆเจอเพื่อแพร่พันธุ์ต่อไป ใช่ครับ และอย่าให้มันแพร่พันธุ์เยอะเกินไปทีนะ อันตรายมาก บล็อก sculk เจอได้ทั่วไปใน Deep Dark แล้วก็ปั๊มได้โดยใช้ sculk Catalyst แบบที่เมื่อกี้เลย เมื่อขุดออกมาแล้วเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพียงแค่หนึ่งเท่านั้น อยากได้เป็นบล็อกก็ใช้เป็น silk touch แทน ความอันตรายของเจ้าบล็อกนี้นะครับ ถ้าเราไปเดินเล่นใน Deep Dark เนี้ย มันจะมีใครเดินเล่นปะวะ ถ้าเราวางขนแกะข้างบนบล็อกตัวนี้ มันจะไม่กันการสั่นสะเทือนนะครับ ถ้าแบบผมวางบล็อกขนแกะตรง sandstone ตรงนี้ sculk sensor ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย มันจะไม่ตรวจจับใช่ไหม ถ้าเผลอไปวางบนบล็อกนี้เมื่อไหร่แล้วก็ เอาละ ความบรรลัยมาเยือนแน่นอน ก็มีวิธีอยู่นะ ก็ต่อขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งแล้วก็ <laughs> ไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะ Let's go sculk shrieker หรือว่าเจ้าบล็อกขี้วายๆนะครับ เจอได้ทั่วไปใน Deep Dark และใช้ sculk Catalyst ปั๊มได้เหมือนเมื่อกี้เลย ลักษณะของบล็อกก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มีแบบเหมือนมีวิญญาณว่ายว่ายแบบว่ายวี่อยู่ข้างในอ่ะ การเก็บก็ใช้ silk touch ขุดเอาครับ นี่ก็จะออกมาเป็นบล็อก ขุดแบบไม่ใช้ silk touch ก็จะไม่ได้อะไรเลยครับ ตัวนี้จะส่งเสียงก็ต่อเมื่อเราไปยืนบนบล็อกมัน อย่างนี้ หรือมี sculk sensor ข้างๆ หรือว่าใช้ redstone ก็ได้นะครับ อันแน่ผมรู้นะพวกคุณคิดอะไรกันอยู่อ่ะ จะเอาไปแกล้งเพื่อนใช่ไหมล่ะ <laughs> พอมันทำงานมันก็จะให้เอฟเฟกต์ใหม่กับเรานะครับ ก็คือเอฟเฟกต์ Darkness เอฟเฟกต์ Darkness เนี่ยมันก็จะลดการมองเห็นของเราแบบมืดสนิทเหมือนเมื่อกี้เลย ถึงแม้จะเป็นตอนกลางวันก็เถอะนะ อ้าวไม่มา อ่ะนี่ <laughs> ตัวอย่างเช่นประมาณนี้แหละครับมันก็จะแบบรอบๆมืดไปหมดเลยครับอืมตอนกลางคืนน่ากลัวกว่านี้อีกนะเนี่ยอย่างที่ทดลองกันไปก่อนหน้านะครับเจ้าบล็อกนี้มันจะ summon Warden มาต้อนรับเราด้วยแต่มันจะเตือนเราก่อนนะครับถ้ามันครบสามครั้งเมื่อไหร่ Warden ก็จะออกมาหักคอเรานั่นเองซึ่งตอนนี้มันครบแล้วแล้วก็เวลามืดแล้วด้วยเงื่อนไขการเกิดของ Warden เนี่ยก็จะเหมือนกับพวกซอมบี้ skeleton อะไรอย่างเงี้ยแหละพอพบค่ำปุ๊บก็นั่นแหละครับเตรียมตัวลันลาได้เลยและเรายังสามารถเจอ Warden ได้มากกว่าหนึ่งตัวด้วยนะครับถ้ามันไม่ได้อยู่ในระยะสี่สิบแปดบล็อกนะ นั่นแหละครับก็ถ้าข้างหน้ามี shrieker อยู่ เฮ้ย ก็เตรียมลาโลกได้เลย <laughs> มาเลยจะหมัดจะมวยอะไรก็มาสิครับ โจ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 เออ ความตลกของมันก็คือมันสามารถเกิดที่ไหนก็ได้เว้ยแม้กระทั่งอยู่บนฟ้าอย่างเงี้ยแล้วก็บล็อกแข็งๆอ่ะวางสักนิดนึงก็ยังดี ผมว่ายังไงเดี๋ยวเขาก็แก้เลยนะ กุดขึ้นมาจากฟ้าว่ะ บล็อกใหม่ sculk Vein ตัวนี้เหมือนกับ Gold Lichen เลยนะครับแต่มาในตระกูลของบล็อก sculk ซึ่งใช้ตกแต่งอย่างเดียวครับไม่มีอะไรเวลาขุดก็ต้องใช้ silk touch เก็บเท่านั้นนะครับถึงจะออกมาเป็นบล็อกแบบนี้แต่ถ้าใช้มือเปล่าขุดเนี่ยก็ไม่ drop อะไรอะนะเอาไปตกแต่งได้นะครับอย่างเช่นอย่างนี้ครับกลายเป็นบล็อกใหม่ไปเลยครับ อ๋อโคตรเท่บล็อกใหม่ Reinforced Deepslate เจ้าบล็อกนี้เจอได้เฉพาะ Ancient City ครับกันระเบิดได้กัน Wither ก็ได้ทุบได้แต่ใช้เวลานานมากแถมขุดแล้วก็ไม่ drop อะไรเลยแต่ที่น่าแปลกก็คือ ใช้ piston ดันได้ <laughs> อ่ะเนี่ยผมลองขุดให้ดูเลยใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะขึ้นรอยแตก เนี่ยประมาณเกือบเกือบห้าวิผ่านไปเพิ่งขึ้นประโยชน์ของเจ้าบล็อกนี้เนี่ยเราสามารถเอามาทำที่ฆ่า Wither บนโลกได้แล้วนะจากปกติที่เราต้องใช้ประตู The End หรือไม่ก็หลังคา Nether อย่างเงี้ยใช่ไหมก็ถือว่าดีนี่ ชิลบอกเลย แต่เราต้องขนย้ายด้วยการใช้ piston เท่านั้นนะ enchant ใหม่ Swift Sneak enchant ตัวนี้จะได้เฉพาะกล่องใน Ancient City เท่านั้น ก็จะใช้กับรองเท้านะ ไม่สามารถใส่รวมกับ Depth Strider Frost Walker กับ Soul Speed ได้ ความสามารถของมันก็คือจะทำให้เราย่องไวขึ้น ย่องไวขึ้นวะ <laughs> ก็จะมีอยู่สามเลเวลเนาะนี่เลยครับ ยิ่งเวลเยอะก็จะย่องเร็วขึ้น อ่ะ ย่องเร็วขึ้นจริงๆ อ่ะเนี่ยค่อยๆไป ชึบอ่ะเปลี่ยน ไปอีก ชึบ ถ้าเป็นเวลสามเนี่ย มันก็จะเทียบเท่ากับเวลาเราเดินเลย อันนี้เดินเฉยๆ อันนี้ย่องเงี้ย <laughs> คือแบบเราไป stalker หลังเขาได้แบบชิวๆแล้วอะ option ใหม่ใน Accessibility Darkness Effect ถ้าเกิดว่ามันมืดเกินไปจนเรามองไม่เห็น สามารถปรับให้เป็น off ได้ พอเราเจอ Warden เนี่ย ก็จะเห็นเป็นปกติอย่างเงี้ยแหละเนาะ หรือถ้าอยากได้อรรถรสในการลง Deep Dark ก็ปล่อยไว้งั้นแหละดีแล้วคำสั่งใหม่ Warden Spawn Tracker คำสั่งนี้ใช้สำหรับ track การเกิดของ Warden ซึ่งเราสามารถเคลียร์ออกไปได้ เคลียร์ออกมันก็จะนับศูนย์ใหม่ และเซตค่าเป็น สาม ได้ สมมุติว่าเราเจอ Shrieker ใกล้ๆ มันก็จะเกิดเลยนั่นเองครับ สี่ Particle ใหม่ Sculk Charge ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับที่ว่ามันไหลๆอยู่แถว Sculk Catalyst อะ Particle ตัวนี้ยัง summon ไม่ได้นะครับ ต้องรอ Mojang แก้ไปก่อนนะเนาะ Sculk Charge Pop ก็จะเป็นคล้ายๆกับฟองอากาศอย่างเงี้ยเนาะ Sculk Soul ตอน Catalyst ดูดวิญญาณเข้าไปนะครับ และอันสุดท้าย Shriek ตัวนี้เราตั้ง delay ได้นะครับเนี่ย อันนี้ผมตั้ง delay ไว้เป็น ยี่สิบ tick เนาะ ก็จะใช้เวลาประมาณวิหนึ่งถึงจะขึ้นเอฟเฟกต์ตัวนี้มา โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะสำหรับ snapshot ตัวแรกของ Deep Dark นะครับ รอกันมาเกือบปีนะ ผมรู้สึกว่าถูกใจมากๆเลยครับ ถึงแม้มันจะเป็นตัวทดลองก็ตาม อย่างน้อย dev เขาก็ปล่อยให้เราแบบหายอยากกันแล้วนะ โอเคครับผมสำหรับ Deep Dark Experimental Snapshot หนึ่ง ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย Warden รอบเตียง วู้